ผมโอลิเวอร์นะครับ ผมดูแลในภาพของเครือเดนสึประเทศไทย เราเป็นบริษัทบริหารการวางแผนสื่อที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดอันดับหนึ่งในประเทศไทย ช่วยงานลูกค้าในมากกว่า สามร้อย กว่าแบรนด์ในเกือบ สี่สิบ category สิ่งที่พวกเรากำลังขับเคลื่อนมุมมองทางด้านความคิดสร้างสรรค์ในการเอา Marketing Technology มาช่วยบริหารงานให้กับลูกค้าที่หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ ผมว่าต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยสื่อเข้าถึงผู้บริโภคในหลากหลายรูปแบบหลากหลายมิติ และผู้บริโภคเองก็มีความชำนาญเกี่ยวกับ landscape ของดิจิทัลได้ดีมากยิ่งขึ้นละ การบริหารการรับรู้สื่อในเชิงพฤติกรรมศาสตร์มันจุดติด แล้วผู้บริโภคเห็นประโยชน์ หรือเห็นคุณค่า หรือมีพฤติกรรมร่วมไปกับการรับรู้สื่อเนี่ย adoption กับ behavior มันจะไปได้รวดเร็วมาก หรือแม้กระทั่งในแวดวงของการบริหารสื่อในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นว่าเม็ดเงินของสื่อในแต่ละปี อย่างปีนี้ผมว่าเราน่าจะปิดปีไม่น่าจะต่ำกว่าโดยประมาณการนะครับแสนกว่าล้านบาทของทั้งทุกอุตสาหกรรมรวมกันนะครับแล้วก็การเติบโตอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าคนไทยเรากลับมาใช้ชีวิตมีความ seamless มากขึ้น เราจะเห็นว่าสื่อ outdoor เอง สื่อดิจิทัลเองมีการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจน สื่อในยุคใหม่มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันเปลี่ยนแปลงไปตรงที่มันมาพร้อมกับข้อมูลอันมหาศาลที่เราจะเริ่มรู้จักคนฟังของเราหรือกลุ่มแฟนของเราเนี่ยว่าเขามีความนิยมชมชอบเรื่องอะไรบ้าง เขาให้ค่านิยมอะไรกับสังคมที่เขาอยู่ เขาสนใจในเรื่องอะไร ในโลกยุคใหม่จะเป็นเรื่องของ hyper personalization hyper personalization คือการบริหารสื่อหรือการบริหารข้อมูลทางการตลาดที่มันมีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น เราจะเริ่มเห็นสื่อ mass เนี่ยทำหน้าที่ที่มีความเป็น matrix มากขึ้น one size fit all จะเริ่มไม่ work ละ เรากำลังอยู่ในเศรษฐศาสตร์เชิงการจดจ่อและจดจ้อง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า attention economy database ในเชิงเทคโนโลยีจะรู้ แล้วก็จะสามารถจัดสรรสิ่งที่เขาคาดหวังว่าเราน่าจะมีความสนใจด้วย ความสนใจพ่วงพวกนี้นะมันจะก่อให้เกิด personalization ที่มันมีความชัดเจนแล้วก็ตรงเป้า ตรงประเด็น ตรงถึงความสนใจของคนฟัง ผมว่าในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เมืองไทยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ Thailand Branding ยังขายได้ เพียงแต่ว่าปัจจัยเรื่องความเชื่อมั่น ปัจจัยของการถ่ายทอด สิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริง บวกกับการสร้างการรับรู้ใหม่ๆเนี่ยมันจำเป็นต้องทำควบคู่กันไป แต่วันนี้เนี่ยด้วยการเข้าถึงข้อมูลด้วยการที่เราเริ่มอยู่ในสังคมที่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพวกเราเนี่ยเราจะเจอ นักท่องเที่ยวที่มีค่านิยมใหม่ๆเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับเราจะเริ่มเห็นเทรนด์ของการที่ the best plan is no plan เราจะเริ่มเห็นเทรนด์ของการที่ทำไมเที่ยวกับทำงานต้องเป็นเรื่องที่มันแยกกันด้วย มันรวมกันได้ไหม มันจะเริ่มเห็นการที่ทำไมฉันต้องเป็นนักท่องเที่ยว ฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ community ได้หรือเปล่า การท่องเที่ยวเชิงการสร้างคุณค่าเนี่ยเราเริ่มเห็นในหลาย ๆ ประเทศสำหรับในเมืองไทยเองเนี่ยต้องยอมรับว่าทางทททใส่ความพยายามลงไปในหลาย ๆ ยุทธศาสตร์ เพื่อจะทำให้เกิดการกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่อหัว ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับ การนับความสำเร็จของการท่องเที่ยวจำนวนอย่างเดียวมันไม่น่าจะพอละ มันควรไปพร้อมกับคุณภาพ ดังนั้นการ set up คุณภาพแบบไหนเนี่ยมันต้องเริ่มจาก insight ของคนที่เข้ามา อย่างเช่นเรื่องของ cultural hybridity cultural hybridity คือการหล่อหลอมของวัฒนธรรม เราจะเริ่มเห็นแล้วครับว่าแบรนด์บางแบรนด์อย่าง McDonald's เนี่ยถ้าเกิดเรามองภาพรวมๆเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น junk food เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดแต่เชื่อไหมครับว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่มาก ที่รู้ว่าถ้าไปกิน McDonald's ในแต่ละประเทศ มันจะมี unique recipe เขาอาจจะได้มากินแกงเขียวหวานไก่ McDonald's หรือถ้าเกิดไปเมืองจีนอาจจะมีแบบไก่หมาล่าใดๆ สังเกตไหมครับธุรกิจที่มันเริ่มปรับตัวแล้วเอาต้นทุนทางวัฒนธรรมมาเป็นตัวตั้งต้น แล้วมองว่าการหล่อหลอมในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยมันก่อให้เกิดพฤติกรรมใหม่นะครับไอ้พวกนี้ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นมากขึ้น มันต่อยอดมาจากเทรนด์ที่ สองถึงสาม ปีเราคุยถึงเรื่อง global citizen ไงฮะก็จะเป็น global ได้แปลว่าเราต้องโอบรับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมเหล่านั้นมันสามารถมาเป็นต้นทุนของระบบเศรษฐกิจได้แล้วเราที่สำคัญคือต้องทำให้มันน่าสนใจ ผมเชื่อว่าในยุคใหม่เนี่ยตราบเท่าที่ผู้ประกอบการอยากจะเป็นผู้ประกอบการในเชิงที่เขา creative นักท่องเที่ยวก็ creative ฮะเขารู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม มุมของความคิดสร้างสรรค์ในแวดวงการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าการสะท้อนข้อเท็จจริงอย่างน่าสนใจนะครับหรือพยายามนำเสนออะไรที่เราไม่ได้ปรุงแต่งมากขึ้น มันจะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของการทำการตลาดกับเรา เรากำลังอยู่ในยุคของ collaborative marketing ลูกค้าไม่ได้เป็นผู้รับสารตลอดไปละ ลูกค้าบางครั้งเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์ซะด้วยซ้ำหรือลูกค้าบางครั้งเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากว่าธุรกิจจะไปรอดหรือไปไม่รอด เพราะฉะนั้นเรากลับไปคำเดิมผมเลย เราโอบกอดเขาด้วยความเข้าใจอย่างไร เราพาให้เขามาเจอประสบการณ์ที่เขาหาจากที่ไหนไม่ได้อย่างไร อะไรคือความจริงที่เราเอามาคัดสรรแล้วก็เอามาผสมผสานให้เขาสัมผัสได้ แล้วก็มีความสุขกับการที่มาอยู่ในถิ่นของเราได้ นักท่องเที่ยวไทยโหยหาการท่องเที่ยวมาหลังจากโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าสังคมไทยต้องยอมรับครับว่าเราอยู่กับการกินไอ้เรื่องของ foodie marketing เรื่องของสิ่งที่มันเป็น gastronomy ทิ้งไม่ได้เลยครับนะครับสังเกตดูง่ายๆครับ retail หรือในทุกๆสถานที่ที่มันประสบความสำเร็จคนไปเยอะเพราะว่าไปกิน แล้วเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ magnet ของการดึง traffic คือตลาดนัด มันคือการเอาของที่น่าสนใจจากหลายๆแหล่งมารวมกัน แล้วก็ให้ได้กินเที่ยวช็อป work life play eat มันยังเป็นสิ่งที่เข้ากับ context ของคนไทยอยู่ ต้องยอมรับว่าคนไทยยังเป็นคนไทยนะ เราอยู่ในวัฒนธรรมที่สบายๆ อย่าไปยัดเยียดอะไรให้คนไทยมากเกินไป เราเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วก็หลากหลายของนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยในหลายโหมดมากขึ้นโหมดของนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่เที่ยวเพื่อให้ตัวเองดูเก๋ไก๋หรือบางคนที่เป็นคนที่เที่ยวเพื่อ drive ความ nature positive ลดโลกร้อน climate change สำคัญการไปแต่ละที่ฉันเอากระบอกน้ำฉันไปเอง กลุ่มพวกนี้ก็เติบโต สถานที่ท่องเที่ยวเราเตรียมรับได้แล้วมากน้อยหรือยังการท่องเที่ยวสำหรับคนไทยถึงแม้เศรษฐกิจที่มันต้องรัดเข็มขัดผมก็ยังเชื่อว่าการออกนอกบ้านของคนไทยเนี่ยจะมากขึ้น นักท่องเที่ยวกำลังกลายตัวเป็น travelpreneur เขารู้ว่าเขาชอบเที่ยว เพราะฉะนั้นเขาจะเปิดร้านเพื่อทำให้ทุกวันของเขาคือการเที่ยว ดังนั้นเราเดี๋ยวเราจะเจอสถานที่ท่องเที่ยว hip hip ใหม่ๆ เกิดขึ้นเต็มแน่นอนครับแล้วผมคิดว่าเราน่าจะช่วยผลักดัน เอส เอ็ม อี ไทย เอส เอ็ม อี ที่มี passion ในการ travel และอยากจะเปิดธุรกิจของตัวเอง ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งของการท่องเที่ยวนะครับพวกนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ สมัยก่อนเราจะเห็นว่าเราเอาไอเดียในการทำโฆษณาเนี่ยไปดึงดูดให้คนเข้ามาหาเรานะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น two way มากขึ้น หรือเราเอา context มานำ content อันนี้ชัดมาก บริบทจะทำให้แบรนด์บริบูรณ์ในโลกอนาคต เพราะฉะนั้นเรากำลังคุยกันถึงการตลาด หกจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ ที่มันเป็นเรื่องของ contextual marketing ทาง sector ของการท่องเที่ยวจะคิดอะไรที่มันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะต้องไม่ได้เพียงแค่คิดแค่ไอเดียและ what to say ละการโฆษณาที่ดีที่สุดคือการกระทำจริง แล้วเมื่อไหร่ที่มันเป็นการกระทำจริง แล้วมันเป็น evidence ในเชิงประจักษ์เนี่ยคนที่เห็นจะเป็นสื่อให้เรา มองง่ายๆครับ มันมีแคมเปญหนึ่งที่ผม personally ชอบมาก เป็นแคมเปญที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น มีเกาะเกาะหนึ่ง ชายหาดเขาคนลงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะเปลือกหอยเยอะมาก มันบาดขา community ในเกาะนั้นจับมือกันกับบริษัททางด้านนวัตกรรม ให้ช่วยมาขนเปลือกหอยพวกนี้ไป แล้วเอาไปผลิตเป็นหมวกกันน็อก แล้วบอกว่าเป็นหมวกกันน็อกที่ทำมาจากเปลือกหอยจากเกาะเกาะนี้ แล้วหมวกกันน็อกมันใช้ชื่อว่า Shellmet ซึ่งหมวกโคตรน่ารักได้กันครบหมดเลย ถูกไหมบริษัทนวัตกรรมก็ได้ Product Community ก็ได้ลดปัญหาทางด้านสังคมแล้วก็พื้นที่เขา คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอีเกาะเนี้ยมีหอยเยอะ ปรากฏว่าเฮ้ยก็เริ่มมี awareness ของสถานที่ตรงนี้ มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็น reality marketing อ่ะ มันเป็นเรื่องที่เราจับประเด็นของการ solve uh, community problem เพื่อดึงประเด็นมาให้มันเป็น tourism problem หรือ social opportunity ทิศทางจะไปเป็นลักษณะนี้ครับ อย่าเริ่มจากการดีไซน์แคมเปญโดยการมองว่าปีนี้ฉัน even more amazing มันมันมันโอเคครับ แต่เรากำลังเข้าสู่ยุคที่ big idea สมัยก่อนน่ะมันจะกลายมาเป็นการหา small idea that can be big เนี่ยมันจะสนุกมากเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเห็นการจุดประกายอะนะครับ ตอนนี้เทรนด์เมืองนอกเราคุยถึงเรื่อง cultural bomb ถ้าเกิดคุณเห็น cultural bomb อะไรบางส่วนที่มันเกิดขึ้นจาก organic participation ปั๊บ มันเริ่มจุดติดปุ๊บ คุณค่อยเอา paid media คุณลงไปใส่ อย่างนี้ผมว่า make sense มากเลย ให้เรา embrace ตัวชี้วัด แล้วก็เอาตัวชี้วัดมา turn ว่าอะไรคือ opportunity แล้วก็ challenge ของโปรเจกต์นั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีการสื่อสาร การสื่อสารที่ดีมันต้องมาจากเนื้อแท้ของข้อเท็จจริง มาจากองค์ประกอบที่ผมคิดว่าเราเชื่อมโยงกันให้เกิดนัยสำคัญในการสร้างคุณค่า และตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแคมเปญที่ทรงพลัง มุมมองของทททที่เกี่ยวกับ Amazing เนี่ยผมคิดว่าต้องต่อยอด เพราะว่าความคงเส้นคงวา มันคือ key แต่เราจะ contextualize ของเขาเนี่ยในแต่ละปีเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะ dimensionalize Amazing Thailand วันนี้ สาม ปีข้างหน้า ห้า ปีข้างหน้า และ สิบ ปีข้างหน้ายังไงคำว่า Amazing มันไม่ได้สะท้อนพื้นที่และประเทศเท่านั้น มันสามารถสะท้อน subculture มันสามารถสะท้อน lifestyle เพียงเดี๋ยวเราเอามันมาอยู่ในร่มเงาตรงนี้แล้วเล่ามันยังไงได้บ้าง ซึ่ง Imagine นะครับ เราไม่ได้มอง Amazing Thailand เป็นแคมเปญแล้วเรามอง Amazing Thailand ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการส่งมอบคุณจะมี Amazing Thailand Initiative ผมกล้ารับประกันเป็นพัน หาให้เจอครับว่าวันนี้ Communication Idea กับ Brand Purpose ของทททในยุคนี้ที่มันจะถูกจริตคนรุ่นใหม่ ทั้งใน Domestic และ International โดยการใช้ Amazing Thailand เป็นสะพาน เล่าเรื่องเนี่ยเราจะ contextualize เขายังไงได้บ้าง มันมีวิธีคิดเยอะแยะไปหมดเลย ต้องตั้งโจทย์ให้ได้ดีก่อน ผมว่าแต่ละปีเนี่ยโจทย์การท่องเที่ยวก็แปรผันไปตามสถานการณ์ Branding ที่ดี Communication Campaign ที่ดีเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องก่อน อย่าเพิ่งเริ่มจากการมองว่าเราต้องทำแบบเดิมไหมหรือทำแบบใหม่ไหม ผมว่าตัวชี้วัดต่างๆ ที่เราเคยมี แต่ละปีเราต้องเอามาดูว่ามันเกิดบริบทใหม่ หรือมันเกิดตัวแปรใหม่ที่มัน force ให้เราต้องคิดใหม่หรือเปล่า การทำแคมเปญยุคนี้ต้องยอมรับว่าเม็ดเงินมันมหาศาลนะเราจะทำยังไงให้หน่วยงานเราเนี่ยเป็น collaborative innovator มากกว่า travel organization เมื่อไหร่ที่เราเป็น collaborative innovator แล้วทททมันถูก plug in ลงไปในแต่ละ sector นะ ผมคิดว่าไอ้เนี่ยแหละที่มันจะตอบคำว่า Thailand is even more amazing ผมขอให้กำลังใจผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยใจถึงแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจกับทุกอย่างที่ตัวเองทำอยู่แล้ว เพราะว่ามันเริ่มจากการบริหารศรัทธาในวิชาชีพ แล้วก็ศรัทธาในอาชีพของเขาอะนะสิ่งที่ทางผู้ประกอบการรายย่อยอาจจะต้องเริ่มมองมากขึ้นเนี่ยคือเรื่องของการวางแผนนะครับเราอาจจะต้องวางแผนสักหน่อยหนึ่งก่อนว่า หก เดือนข้างหน้า หนึ่ง ปีข้างหน้า สาม ปีข้างหน้า อย่างน้อยๆวางแผนแล้วเขียนคนไทยรายย่อย เราเก่งแก้ปัญหาเราไม่เก่งวางแผน เจอทัวร์ลงเดี๋ยวค่อยแก้ แต่จะทำยังไงให้รถทัวร์ไม่มาเนี่ยมันไม่เคยถูกคุยกันเพราะฉะนั้นการรายย่อยต้องเป็น นักกลยุทธ์รายย่อยด้วย ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่มีความเสี่ยง ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมด แต่เมื่อไหร่เรารู้ว่าธุรกิจเรามีความเสี่ยง แล้วเราเริ่มวางแผนที่จะลดเสี่ยง ความเสี่ยงมันอาจจะไม่เกิด ในยุคอนาคตรายเล็กที่แก้ปัญหาเก่ง มันจะสู้รายเล็กที่ทำให้ปัญหาไม่เกิดไม่ได้ ผู้ประกอบการรายเล็กต้องสยายปีกไปเห็น sector อื่นที่ไม่ใช่ sector ตัวเอง บางครั้งเราจะ inspire ธุรกิจเราอะจากการที่ไปมอง cross category เราจะโตได้ต่อเมื่อเราต้องออกไปมองคนอื่น